สวัสดีครับพบกับ Minecraft กันอีกรอบหนึ่งนะ วันนี้จะมาสอนการสอนลง Minecraft หนึ่งจุดห้าจุดหนึ่ง ของพี่แท็ก แต่นี่มันไม่รู้อะ น้องเขามีคนเขาให้ผมสอนลงอะ เขาตั้งใจกับผมก็ให้เลย กดแล้วก็เข้าที่ดาวน์โหลด ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ กดดาวน์โหลดเลย นี่ไม่ต้องสนใจนะ กดลากไปมันจะขึ้นตรง ให้กดเก็บไว้นะ มันก็รอมันโหลด แต่ รอ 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 ทิ้งคลิปไปให้นะ ลิงก์เนี่ยเหลือลิงก์ทิ้งทิ้งเนี่ยทิ้งไปให้ ผมใช้แล้วทิ้ง เฮ้อ สองครั้งเดียว ถ้าใครไม่เข้าใจก็ให้ กดรีคลิปดูเอานะ นานนานนาน ครับผมเปลี่ยนทีมก่อน เฮ้ยเอาขี้เกียจ เปลี่ยนทีมดีกว่า ไม่เกี่ยวกัน โอ้โอ้โอ้แต่ตอนนี้ทำไปตอนนี้
ชิงใหม่กูเรียบร้อย
อ้าว มาได้ไงวะ ทีมอะไรดีทีมอะไรดี นี่แหละ
We gon' do it like.
อ่านี่ก็เราโหลดก็เสร็จแล้วนะ เออ วายเออเลย เฮ้อ อ่านี่ก็ขึ้นมาไฟให้ลากลงเลยนะ ให้เปิด อ้าว ลงทำไมวะ มาที่เปอร์เซ็นต์ไอ้มาที่นี้แล้วพิมพ์ ถ้า Windows เจ็ดก็ เอ็กซ์ พี เหมือนกันนะ ผมไม่รู้มีเปล่า คนมีไม่มี Windows เจ็ด Windows เอ็กซ์ พี ให้เข้าที่รันนะ
ไอ้บี้นั่งตรงนั้นไม่ละเห่าเลยมึง
ส่วน Windows เจ็ด ก็เข้าตรงนี้ก็ได้ หรือว่าตรงนี้ก็ได้ ผมขอใช้นี้ พิมพ์นะ เปอร์เซ็นต์ add data
โอ้โห เกมละสามพัน
อย่างนี้นะแล้วกดโอเค มันขึ้นไฟล์มาครับมาอย่างนี้มาอ่านี่ก็กด นี่นะครับ ตะเกียบอยู่บนสุดนะแล้วเข้ามาที่บิน แล้วคนที่มีตัวเกมนี้นะให้ ลบทิ้งไปเลย กึ๊ก ก็หายไป หรือเขียนว่า Minecraft เฉยได้แต่ไฟล์อื่นห้ามลบเลยนะ แล้วก็ลากใส่ไป แล้วขึ้น Minecraft มาอย่างนี้นะ เนี่ยคนที่จะเล่นเซิร์ฟเวอร์อะไรไม่รู้นะแต่ยังไม่เปิดหรอกเปิดแล้วรีวิวเลย อ่านี่ก็เข้าที่ Minecraft เลยดีกว่า ให้คุณตั้งชื่อนะ ว่าตั้งชื่อว่า Thailand ไทยพอ ไม่ใช่ตัวผมหรอกใครก็ไม่รู้ เอาไหนที่ก็แจกไอดีแท้เลยกัน เสร็จแล้วบอม สัตว์บอมซ่าบอมซ่า อ่า ที่นี่ก็เนี่ยห้าหนึ่ง อันนี้ไม่ต้องสนใจของผมนะผมมีอยู่แล้ว เทแท้แบบที่ผมชอบมากที่สุด นี่ไม่ให้หรอกเดี๋ยวลิงก์ให้ทีหลัง แค่แพ็กนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก ก็แค่ภาพสวย แอปที่สองของโลกแค่นั้นแหละ อ่าแล้วกดก็ อันนี้ไม่เกี่ยวนะผมสร้างไว้รีวิว อ่ะดูรีวิวก็รู้นี่ก็สร้างเลย ผมมาครับอย่างนี้เลย ฮ่าฮ่า นี่ก็ จบคลิปอย่างนี้นะขอบคุณครับ ส่วนโปรแกรมอื่นผมปรับให้หมดแล้วปรับแต่งหมดแล้ว นะเออ เขาถึงคือเล่นได้เลยอ่ะไม่แหลกเลยอ่ะ จบคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ
เสียตังค์ฟรีไปเลย